มึนหัวนะคะ เวียนหัวตาลายจะไม่มีเลย เลือดไหลเวียนไม่ดีหมายถึงว่าเลือดมันไปเลี้ยงปลายประสาทไม่ได้นะคะ ศูนย์กลางของร่างกายของเรามันอยู่ที่ตรงนี้เนาะ ระบบหัวใจในการสูบฉีดเลือด เวลาเรากินอาหารอะไรเข้าไปอะค่ะ กินน้ำกินอาหารเข้าไป มันจะต้องดูดซึมนะคะ ส่งผ่านเลือดไปเลี้ยงปลายประสาท เลี้ยงสมอง เลี้ยงส่วนของแขน ถ้ามันไปเลี้ยงปลายประสาทไม่ได้นะคะ หรือส่วนของมืออะมันเลี้ยงไปไม่ได้ปุ๊บ จะเกิดอาการตึงมือชาเท้าชา เลือดไปเลี้ยงสมองนะคะ ไม่ถึง มันก็เลยมึนๆงงๆ เส้นเลือดอาจจะติดขัดหรือว่าตีบอยู่ ดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ก็คือลองไปเช็คตัวเองก่อนว่าเส้นเลือดมันตึงไหมนะคะ คอบ่าไหล่แข็งไหมปวดไหมนะคะ ก็วิธีแก้ง่ายๆให้ไปนวดนะ นวดผ่อนคลาย นวดคลายเส้นให้เลือดมันฟูนะคะ พอเลือดมันฟูเส้นเลือดฟูปุ๊บแบบเราจะกินอะไรเข้าไปมันดูดซึมได้ดี กินน้ำเข้าไปทะลวงพิษได้ดี กินภู่หลานเข้าไปถ่ายของเสียมันไปถึงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่มีอาการมึนหัวตาลาย วิธีนวดเนี่ยดีที่สุดค่ะ ไม่มีทางหายถ้าไม่แก้ด้วยวิธีการนวดนะคะ